สวัสดีวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลก เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตลาดหุ้นไทยนะครับ รวมถึง ร้านค้าต่างๆในไทยนะครับ ก็หยุดยาวกันมา สี่ วันเลยนะครับ ก็กลับมาเปิดกันอีกครั้งละ แต่ว่าช่วงวันที่เรา หยุดทำการไปเนี่ย ตลาดหุ้นต่างประเทศอ่ะก็ไม่ได้หยุดนะครับ บางประเทศก็อาจจะหยุดนะฮะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเปิดละ แล้วก็มีประเด็นขึ้นมาเหมือนกัน นั่นคือทางด้านประธานาธิบดีทรัมป์นะครับของสหรัฐเนี่ย ได้จุดประเด็นเรื่อง trade war ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งละนะครับ ก็เหมือนกับว่า ด้วยเรื่อง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเนี่ยทำให้ ประชาชนชาวอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยพอใจในหลายๆเรื่องนะครับ ก็รวมถึงตัวเรื่องของทางประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ย ทางเขาเนี่ยก็เลยจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นในทั้งในเอเชียแล้วก็ในยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงด้วย นะฮะ อย่างเมื่อวานนี้ฮ่องกงนี่ลบไปเป็นพันจุดเลยนะครับ ส่วนตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเปิดมาก็ติดลบนะครับลบแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะอย่างดาวโจนส์เนี่ยก็ลบไปประมาณสักสองร้อยเกือบสามร้อยจุดเลยประมาณแต่สุดท้ายก็กลับมาปิดบวกได้ แต่ที่บวกได้ค่อนข้างดีเลยเนี่ยคือดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับบวกขึ้นมาเป็นมากกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะพวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ยังบวกได้ค่อนข้างดีนะครับพวก Apple พวก Netflix พวกเอ่อ Facebook พวกอะไรพวกนี้ยังบวกกันได้ดีนะครับ หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะฮะส่วนหุ้นที่ลงแรงก็คือพวกหุ้น ที่เกี่ยวกับสายการบินนะครับหลังจากที่มีการ แถลงของนักลงทุนระดับโลกนะครับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับก็เขาก็บอกว่า เขาเนี่ยได้ขาย พวกหุ้นสายการบินออกไปทั้งหมดแล้วนะครับไม่เหลือเลยนะฮะ หุ้นสายการบินเลยตกแรงเลยนะครับเมื่อวาน อันนี้คือความเคลื่อนไหวหลักๆนะครับที่ตลาดหุ้นไทยปิดไปแต่ที่ตลาดหุ้นต่างประเทศไม่ได้ปิด เดี๋ยวเรามาย้อนกันนิดนึงนะครับว่าช่วงก่อนที่เราจะหยุดยาวนะครับที่มันวันที่สามสิบเมษายนนะฮะที่ปิดเดือน เดือนเมษายนแล้วก็ถือว่าเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นกันได้ดีมากพอสมควรเลยนะครับมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเออเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับเอ่อตลาดหุ้นไทยนะฮะก็ครบรอบสี่สิบห้าปีนะครับ โดยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับได้เปิดทำการขึ้นมาในวันที่ สามสิบ เมษายน ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย จุดนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เผชิญกับ วิกฤตมาแล้วหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตราชาเงินทุนต้มยำกุ้งนะครับ แฮมเบอร์เกอร์ crisis ของสหรัฐนะครับ แล้วก็ล่าสุดโควิด สิบเก้า ที่ก็ยังไม่จบด้วย ที่ปิดไปเมื่อวันพฤหัสเนี่ย SET Index เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งจุดหกหก จุดนะครับ ถ้าเราคิดเป็นผลตอบแทนต่อปีนะฮะ ตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นมาเลยจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รวมเงินปันผล ถ้ารวมเงินปันผลเข้าไปแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ตัวเลขก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ดีเลยทีเดียวนะฮะ อย่าเรียกว่าพอใช้ได้ต้องเรียกว่าดีเลยทีเดียว ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เจอวิกฤตมาหลายครั้งนะครับ วิกฤตใหญ่ด้วยนะครับ วิกฤตย่อยๆนี่ก็เจอมาตลอดอยู่แล้ว แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ ปัจจัยสำคัญนะครับ คือเราต้องอยู่กับการลงทุนเนี่ยให้ยาวพอนะครับ มีการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสมนะฮะ ลงทุนในสินทรัพย์ที่ มีคุณภาพสูงนะครับ ในระยะยาวเนี่ยเราเชื่อว่าพอร์ตการลงทุนของทุกท่านเนี่ยน่าจะสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าพอใจได้เลยทีเดียว มาดูกันที่ภาพรวมของเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการฟื้นตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกเลย นะฮะ หลายๆตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็เดือนมีนาคมที่ผ่านมามันลงกันค่อนข้างแรงอะเนาะนะครับ เมษายนก็เลยฟื้นกันได้ค่อนข้างดี ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นในเดือนเมษายนเนี่ยฟื้นตัวกันได้ดีนะครับ ปัจจัยหลักเลยก็คือ มาจากการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบของธนาคารกลางต่างๆนะครับ โดยเฉพาะธนาคารกลางของสหรัฐ ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องเอ่อสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มันดูดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ มาเลยส่งผลให้รัฐบาลต่างๆเนี่ยเริ่มวางแผนที่จะคลายมาตรการล็อกดาวน์ ก็เชื่อว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะค่อยๆกลับมาเช่นกันนะครับ เพราะว่าก็หลายๆที่ก็เริ่มคลายมาตรการละ อย่างของไทยเราก็คลายแล้วเหมือนกัน นะฮะ ถึงแม้พรกฉุกเฉินเนี่ยจะต่ออายุไปหนึ่งเดือนจนถึงสิ้นพฤษภาคม แต่ว่าก็เริ่มมีการคลายมาตรการอะไรต่างๆเพิ่มขึ้น นะฮะ ก็พวกร้านอาหารร้านอะไรก็คึกคักกันขึ้นมาเลยทีเดียว ถึงแม้จะจับนั่งแยกกันก็ตามนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้เห็นตามโซเชียลมีเดียนะครับ ตอนนี้ก็ พวกสวนสาธารณะอย่างสวนลุมหรืออะไรเงี้ยก็เปิดละ คนไปใช้บริการกันเยอะเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าคนที่ไปออกกำลังกายจะต้องใส่หน้ากากก็ตามนะครับ แต่เหมือนกับว่าคนก็อัดอั้นกันมาพอสมควรนะฮะ พอเปิดก็ไปกันเลยนะครับ แต่ก็อยากจะเอ่อจะเรียกว่า ต้องมีความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีก็ ผมเห็นบางคนก็ไม่ได้ใส่หน้ากากก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องนี้ อยากให้ การ์ดอย่าเพิ่งตกนะครับต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับช่วงนี้มัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของในไทยเราเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยจริงๆนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทั้งสัปดาห์เลยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย ไม่ถึงสิบรายนะครับของเรานี่ควบคุมมันได้ค่อนข้างดีมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมากันที่ตลาดรายตลาดนะครับมาเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันพฤหัสนะครับก็มี เอ่อตัวเลขออกมานะครับว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนเมษายน สูงสุดเป็นอันดับที่สามเลยนะฮะนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา ดาวโจนส์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบสามสิบสามปี ส่วนดัชนี NASDAQ เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่มิถุนายน ปีสอง ปีสองพันเลยทีเดียวนะครับ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับนั่นคือตัวเลขผู้ลงทะเบียนว่างงานครั้งแรกนะครับประจำสัปดาห์ออกมาที่ สามจุดแปดสี่ ล้านรายนะครับมากกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยที่ สามจุดห้า ล้านราย ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงล่าสุดเนี่ย เป็นเวลาทั้งหมด หก สัปดาห์นะครับมีผู้มาลงทะเบียนว่างงานครั้งแรกเนี่ยสูงกว่า สามสิบ ล้านรายแล้วนะฮะ แต่ปัจจัยนี้เนี่ยปัจจัยเรื่องตัวเลขไอ้ผู้ว่างงานสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ไม่ได้เข้ามากดดันตลาดอะไรเยอะนักนะฮะเพราะว่า ตลาดก็คาดไปอยู่แล้วแหละว่ามันคงออกมาไม่ดีนะฮะปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดลดลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการขายทำกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับ แต่ว่าพวกหุ้นเทคโนโลยี ต่างๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ หุ้นเทคนี่แข็งแรงจริงๆนะฮะ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับแต่หุ้นเอเชีย จริงๆเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็ปิดกันไปหลายที่แล้วนะครับ อย่างฮ่องกงกับเกาหลีใต้ก็ปิดนะฮะปิดเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับเขานับปฏิทินแบบจีนนะฮะมันก็เลยปิดไป ดัชนีหุ้นส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นในเอเชียยังได้ผลบวกจาก ข่าวของ ผลการทดลองวัคซีนเรมดิซิเวียนะครับที่ออกมาเป็นบวก นะฮะมันก็เลยยังส่งผลบวกอยู่นะครับในช่วงนั้น เกาหลีปิดไปฮ่องกงปิดไปแต่อินเดียยังเปิดอยู่นะครับอินเดียนี่บวกแรงเลยอินเดียบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับ ถ้าการเคลื่อนไหวที่ <coughs> ชัดเจนเมื่อวันพฤหัสนะครับมันก็มีแค่ ประเทศจีนประเทศเดียวที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอย่างตัวไคซินนะครับ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ประจำเดือนเมษายน ออกมาที่ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หดตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้อยกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะครับตลาดคาดไว้ ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ <coughs> มาที่ยุโรปกันบ้างนะครับ ยุโรปก็ เมื่อวันพฤหัสนี้ก็ดัชนีปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะปัจจัยหลักก็ มีสองปัจจัย ปัจจัยแรกก็ขายทำกำไรระยะสั้นนะครับ หลังจากที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดี นะฮะ ในเดือนเมษายนนี้ตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันสิบห้า นะครับ แต่ว่าปัจจัยลบที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่งของยูโรโซนนะครับ ติดลบไปถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มากกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นการหดตัวที่แรงที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มาเลยทีเดียวนะฮะ แต่ปัจจัยนี้ก็อย่างที่ที่เรียนไปในตอนต้นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันมากนักนะครับ เพราะว่าตลาดคาดไว้ว่ามันคงไม่ดีนะฮะปัจจัยหลักก็น่าจะมาจากการเทขายทำกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับ <coughs> มาที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ฉลอง วันเกิดครบรอบ สี่สิบห้า ปี สามารถปิดเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้เล็กน้อยนะครับ ปิดเหนือไป หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง จุด ดัชนีบวกดีเลยทีเดียวนะครับ บวกไปถึง หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยฟื้นตัวได้ดีในช่วงเมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นแหละ ของเราเนี่ยควบคุมได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนเนี่ย ก็ควบคุมได้ดีจริงๆนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยต่ำกว่า สิบ รายได้แบบติดกันแบบ สี่ห้า วันติดต่อกันเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถึงแม้จะทำการแค่ สี่ วันนะฮะ ดัชนี เซ็ต Index เนี่ยบวกขึ้นมาถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับ ก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ค่าเงินบาทมันอ่อนด้วยนะครับ แต่ละอย่างก็สนับสนุน บวกขึ้นมาถึง สิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว กลุ่มสื่อบวกขึ้นมา แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มผู้ให้บริการด้านการเงิน บวกขึ้นมา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกลุ่มไหนติดลบเลยนะครับ กลุ่มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดก็คือสื่อสารนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อาหาร ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ธนาคาร ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นไทยสัปดาห์ที่แล้วนี่ใช้ได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึง วันที่เราหยุดชดเชยวันสำคัญของเราไปด้วยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนำเรื่อง trade war กับจีนเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้งละนะครับ ต้องรอดูกันนะครับ ว่าประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นยาวหรือสั้นนะครับ แต่คิดว่าน่าจะสั้นนะครับ เพราะว่ายาวคงไม่ไหว เรื่องโควิด สิบเก้า ก็หนักหนาอยู่แล้วนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยครบรอบ สี่สิบห้า ปีไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนหรือพฤหัสที่แล้วนะครับ สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาตัวดัชนีเนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ราว ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้ารวมเงินปันผลด้วยเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องลงทุนให้ยาวพอนะครับแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพสูงนะครับพวกบริษัทใหญ่ๆบริษัทที่ มี track record ที่ดีหรืออะไรที่ดีนะครับควรลงทุนในพวกนั้นหรือไม่ก็ลงทุนในกองทุนก็น่าจะดีนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกฟื้นตัวเนี่ยก็มาจากการอัดฉีดสภาพคล่องนะครับของธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐ สถานการณ์การแพร่ระบาดที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับซึ่งส่งผลให้รัฐบาลต่างๆเนี่ย เริ่มวางแผนที่จะคลายมาตรการล็อกดาวน์ประเทศแล้วก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับซึ่งปัจจัยพวกนี้เนี่ย ประเทศไทยก็ รวมอยู่ด้วยนะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดชดเชยกันอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งการ์ดตกกันละกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ